This is my heartbeat song and I'm gonna play it. Been so long I forgot how to turn it up, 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 up all night long. Oh, up, up all night long.
สวัสดีค่ะกลับมากับ Idea Beauty Junkie นะคะ วันนี้จะมาสอนแต่งหน้าใสๆไปโรงเรียนกันค่ะ เพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะทุกคนก็คงอยากจะมีหน้าที่แบบ ร่าเริงแจ่มใสไปโรงเรียน แต่หลังจากนั้นเราจะแบบเรียนหนักมาก การบ้านก็หนักมาก โดยเฉพาะช่วงสอบการบ้านนี้จะมาแบบผิดปกติใช่ไหมคะ เราก็ต้องหลอกชาวบ้านว่าเรานั้นแบบมีความสุขในการเรียน ไอ้การบ้านนั้นไม่สามารถทำอะไรกับหน้าของเราได้ เราก็ต้องแบบ หน้าวิ้งไปโรงเรียนนะคะสำหรับ ความมั่นใจของเราเองเนาะเราจะได้ดูไม่เป็นเหมือนซอมบี้อย่างเพื่อนเรานะคะมันจะดูแบบเป็นซอมบี้กันมากเลยในโรงเรียนช่วงสอบเนาะก็ วันนี้จะมาทำลุคนี้ให้ดูใสมากๆ ก็ไปเลยเริ่มต้นเลยขั้นตอนแรกก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ ตืด เดียใช้ของ Biore Perfect Milk คือครีมกันแดดเนี่ย ต้อง SPF อย่างน้อยคือ 50 นะ เพราะว่าแดดประเทศไทยคือแบบ แรงมากๆนะคะ ถึงแม้จะอยู่ในห้องเรียนอะไรอย่างนี้ ก็จะโดนแสงหลอดไฟอย่างนี้ก็ต้องทานะ เพราะว่า เดี๋ยวหน้าจะเป็นฝ้าเอานะคะ
And I'm so used to feeling numb. Now I got pins and
ใต้ตา MAC Moisture Cover เหมือนเดิม NW 20
like a finger on a loaded gun.
จะดูตื่นขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้หลังจากลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ต้องเซต คอนซีลเลอร์ด้วยแป้งฝุ่นเนาะ เดี๋ยวแป้งอะเดี๋ยวมันไม่ต้องเป็นแป้งฝุ่นก็ได้พูดผิด ก็ต้องเซตคอนซีลเลอร์ด้วยแป้งนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะตกร่องเอา ก็ใช้แป้ง Rimmel Stay Matte สี Transparent นะคะ แล้วก็ พักไว้ก่อน ต่อมา เป็นบรอนเซอร์นะครับ เพราะว่าเดียวว่าเคล็ดลับของการทำให้มันดูธรรมชาติก็คือแบบ หน้าเราต้องไม่แบนอะคือมันต้องมีมิติ คือแบบ เราต้องมีเงาบนใบหน้าของเรานะคะ ก็ <coughs> ใช้ครีมบลัชอันเดิมนะคะ Soleil Ton de Chanel นะคะ แต่ว่ามันก็มีตัวเลือกนะสำหรับ คนที่สำหรับตัวเนี้ย แต่ว่าราคาถูกกว่าของ Bourjois ช็อกโกแลตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เป็นครีมบลัชเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ดูรีวิวมาเขาก็ว่ามันเหมือนกัน เนาะเพราะว่าแบบ Bourjois เขาก็เหมือนเป็นแบรนด์ลูกของ Chanel อะไรอย่างนี้ ก็ ไป จัดอย่างนั้นกันได้
This is my heartbeat song and I'm gonna It turned it on, but I know you can take it up, up.
หน้าก็จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากไล่ดั้งนะ ก็ไล่ได้ แต่ต้องแบบ เบามือที่สุด นี่จะทำให้ดู คือแตะ ออกมา คือแบบนิดเดียวมากเลยนะ แล้วก็เกลี่ยแบบ เกลี่ยเข้ามาอย่างนี้นะ นิดเดียว นิดเดียว แตะอีก แล้วก็ ข้างนี้ ข้างจมูก แล้วก็เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะ ทำตรงนี้ด้วย ให้มันจะดูธรรมชาติ ด้วยสาเหตุบางอย่างนะคะ มันจะดูแบบธรรมชาติมากขึ้น บรอนเซอร์ก็เสร็จแล้ว มีบรอนเซอร์ก็ต้องมีไฮไลท์นะ ทีนี้ไฮไลท์ที่เดียเลือกใช้ก็จะเป็น แบบครีมนะคะ อันนี้ของ Benefit Girl Meet Pearls นะคะ ก็มันเป็นอันเล็กเนาะ ไซส์เล็ก นี่ก็บีบ บีบนิดเดียว แค่นี้นะ แล้วก็เอามาวนๆ แล้วก็แตะตรงโหนกแก้ม ไฮไลท์ คิ้วนิดนึง แล้วก็เอาที่เหลือมาไล่ดั้งนะ ที่เหลือ กลางตานิดนึง นิดนึง ก็จะดู หน้าดูมีมิติมากแล้วนะคะ ตอนนี้ ดูแบบ เฮ้ย ฉันตื่น แล้วฉันก็แบบว่า เมื่อคืนก็อ่านหนังสือ แต่ว่าได้นอน อะไรอย่างนี้ แบบ คนอื่นก็จะดูแบบหน้าตาค้ำโทรมแบบ โอ้ย เหมือนซอมบี้ แต่เราจะดูแบบ ฉันตื่น ฉัน enjoy อะไรอย่างนี้ ฉันแบบ enjoy กับการใช้ชีวิตนะ ต่อมาก็เป็นแก้มนะคะ สำหรับคนที่อยากจะมีแก้ม ชมพูเบาๆอย่างนี้ เดี๋ยวก็แนะนำทินเนาะ แต่ว่าต้องเบามือนะ เดี๋ยวก็จะปาด ที่มันแบบเยอะๆออก แล้วก็แตะ3จุด แล้วรีบเกลี่ย ก็จะแดงนิดนึงแบบ สุขภาพดีแบบว่าเมื่อวานไปออกกำลังกายมาอะไรอย่างนี้ เคไหนๆก็ไหนๆละปากเลยก็ใช้ทิน ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะคะ หลังจากนั้น ก็มาที่คิ้วเนาะ คิ้วเนี่ย คือถ้าเกิดใครคิ้วเข้มอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเขียนอะเราเดียแนะนำให้แบบใช้ สีที่เขียนอะเป็นสีของสีผมตัวเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นสีดำปะ ใช่ไหม ยกเว้นโรงเรียนที่ให้ทำสีผมได้ก็ตามสีนั้น แต่ว่า โรงเรียนปกติแล้วเขาไม่ให้ทำสีผมเนาะ ผมเราก็จะดำนะ ถ้าเกิดไม่ได้เป็น ฝรั่งอะไรอย่างนี้ แบบคนไทยก็ต้องเป็นสีดำใช่ไหม เดี๋ยวก็จะใช้ แปรง หัวตัดอย่างเงี้ยนะคะ กับ พวก liner ปกติเดี๋ยวจะใช้ liner ที่เป็น liner pen แบบ pencil แบบสีดำอย่างนี้ แต่ว่าแท่งนั้นมันหมดไปแล้ว เดี๋ยวก็เลยจะใช้ไอ้แบบ gel liner แทนนะ ก็เอา ไอ้แปรงเนี่ยมาถูกับ liner นิดนึง ให้มันมีแบบสีดำติดขึ้นมานิดนึง นี่นะ นี่ แล้วก็เขียนเติมคำในช่องว่างแบบเบาๆ
Until tonight I only dreamed about you. I can't believe I ever breathed.
ถ้าเกิดปาดแล้วอย่าลืม เอามาปัด ส่วนเกินทิ้งด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะตกอกตกใจว่าแบบโอ้โห คิดว่าเป็น แม่นาคพระโขนงนะคะ ที่แบบคิ้วดำเหมือนพี่ใหม่ดาวิกาอะไรอย่างนี้ มันก็จะเกินไปนะคะ เน้นช่วงหางคิ้วนะ หัวไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก ก็จะ ดูดีขึ้นนิดนึงนะคะสำหรับชีวิตคิ้วของเรานั้นนะคะ เสร็จ ทีนี้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการแค่นี้แต่ว่า เรามีทริคอีกสำหรับสมมติว่าเป็นวันสำคัญ วันที่ต้องถ่ายรูปวันจบอะไรอย่างนี้นะ แล้วแบบต้องการอะไรที่มากเป็นพิเศษก็คือเรานั้นจะเขียนไทม์ไลน์บนขอบตาเรากันนะคะ จะได้ดูตาโตขึ้นนิดนึง เพราะว่าอันนี้เฉพาะแบบกรณีพิเศษจริงๆนะ พิเศษจริงๆ แนะนำพูดย้ำว่าพิเศษจริงๆ ไม่ต้องทำทุกวัน มันจะลำบากชีวิตนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ gel liner แบบกระปุกนะของ Maybelline สี 01 Black นะคะ กับ แปรง gel liner นะ ที่เป็นหัวเล็กๆดึงเปลือกตาขึ้นแล้วเราจะเขียนตรงเส้นขนตา
Baby, you make me feel alive and brand new. Bring it one more time. One more time.
อ่ะก็เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งเห็นไหมว่ามันจะแบบดำกว่าข้างนี้นิดนึงนิดนึง ก็จะเป็นทริคที่ทำให้ตาเราดู กลมโตขึ้นนะคะ ดูขนตาดูหนาขึ้นเลยเห็นไหม ก็จะทำอีกข้างนะ liner ก็เสร็จแล้วเนาะ เราจะมาต่อกันที่ ดัดขนตาอันนี้สำหรับ วันธรรมดาก็ดัดได้นะแต่แบบดัดแบบไม่ต้องสุดอะแบบ คือแบบดัดแบบนิดนึงให้มันแบบนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นว่าแบบดัดให้มันแบบดูว่าดัดอะไรอย่างนี้นะ คือแบบไม่ต้องกดให้มันแรงมาก ปกติเราจะกดแรงนิดนึงใช่ไหมแต่เราก็กดแบบ ครึ่งนึง ก็จะดู ตาโตขึ้นนะคะ เสร็จปุ๊บสำหรับคนหน้ามัน ก็อย่าลืมลงแป้งทั่วหน้านะ แล้วก็ใช้เหมือนเดิม Rimmel Stay Matte นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะง่ายไหมล่ะก็ เราจะเน้น เปิดผิวนะคะปกปิดแค่ใต้ตา รอยส่งรอยสิวช่างมันแก้ม เบาๆเหมือนเขินอายเจอผู้ชายที่ชอบแล้วแบบอาย แล้วก็หน้าต้องมีมิติ มีทั้งบรอนเซอร์และมีไฮไลท์เนาะ คิ้วสีดำถ้าสีน้ำตาลจะไม่เนียนยกเว้นคุณจะมีผมสีน้ำตาลนะคะ ก็ <coughs> จบแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะกด subscribe ด้านล่างฝั่งไหน กด subscribe ด้านล่างเลยแล้วก็เดี๋ยวมีเพจใน Facebook สำหรับเวลาเดี๋ยวมีข่าวแบบเครื่องสำอางอันนั้นลดอันนี้ลดที่ไหนอะไรยังไงก็ ไปติดตามกันได้นะคะ Ideabeautyjunkie วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
This is my heartbeat song and I'm gonna play it. Been so long I forgot how to turn it up, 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 up all night long. Oh, up, up all night long.